สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์เภสัชกรดร.ภาคภูมิ พานิชยูปการนันท์เป็นอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวันนี้ผมนำเสนอนวัตกรรมประไพนะครับหลายๆคนสงสัยว่า ประไพคืออะไรนะครับประไพเป็นนวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวด โดยใช้สารสกัดจากไพลนะครับไพลเนี่ยเป็นสมุนไพรยาในบัญชียาหลักแห่งชาติอยู่แล้วนะครับใช้สำหรับแก้ปวดอักเสบกล้ามเนื้อนะครับแต่ในบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยจะอยู่ในรูปของครีมไพลหรือว่าน้ำมันนวดไพลนะครับคราวนี้เราต้องการที่จะยกระดับของยาสมุนไพรไทยให้มีรูปลักษณ์ที่น่าใช้นะครับเพราะว่าการใช้อยู่ในรูปของครีมไพลหรือน้ำมันนวดไพลเนี่ยมักจะต้องใช้ปริมาณสารสกัดซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยจากไพลในปริมาณสูงนะครับซึ่งมักจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองกับผิวหนังนะครับเพราะฉะนั้น คนโดยมากก็ไม่ค่อยนิยมใช้นะครับเราก็เลยพัฒนานวัตกรรมการสกัดสารจากไพลใหม่นะครับโดยใช้เทคโนโลยีการสกัดด้วยไมโครเวฟนะครับแล้วก็ใช้ตัวทำละลายที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาสกัดนะครับสารสกัดที่ได้ก็จะออกมาในรูปของสารสกัดที่เป็นของเหลวนะครับจากนั้นเราก็เอามาผนวกกับตัวโพลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาตินะครับนั่นก็คือ สารเมือกจากเมล็ดแมงลักนะครับสารเมือกจากเมล็ดแมงลักเนี่ยเราสามารถสกัดเอาเมือกจากเมล็ดแมงลักมาโดยวิธีการง่ายๆนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นแผ่นโพลิเมอร์เป็นแผ่นฟิล์มนะครับ เมื่อเอานวัตกรรม2ส่วนนี้มาผสมกันนะครับเราก็จะได้เป็นแผ่นแปะแก้ปวดจากสารสกัดไพลนะครับซึ่งเราสามารถควบคุมคุณภาพสารสกัดและผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพเหมือนกันทุกครั้งที่ผลิตโดยวิธีการวิเคราะห์ปริมาณสารสำคัญด้วยวิธี HPLC นะครับแผ่นแปะแก้ปวดจากสารสกัดไพลก็จะสะดวกในการใช้นะครับเพราะว่าเราสามารถแปะเพียงครั้งเดียวแล้วก็จะออกฤทธิ์ได้ทั้งวันนะครับก็จะทำให้มีความสะดวกในการใช้แล้วก็ไม่มีการระคายเคืองกับผิวหนังนะครับแล้วก็กลิ่นที่รุนแรงของไพลก็โดนกำจัดออกไปด้วยสำหรับนวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวดจากสารสกัดไพลและสารเมือกจากเมล็ดแมงลักนะครับเป็นนวัตกรรมที่เราทำขึ้นเพื่อที่จะออกสู่เชิงพาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้น นวัตกรรมเราเนี่ยจะมีขั้นตอนการทำง่ายๆนะครับต้นทุนก็ถูกนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการ ออกฤทธิ์ในการแก้ปวดก็ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถควบคุมคุณภาพของปริมาณสารสำคัญได้นะครับสำหรับนวัตกรรมแผ่นแปะไพลนี้นะครับ ก็จะเป็นนวัตกรรมที่เหมาะสำหรับทุกกลุ่มอาชีพนะครับ และทุกกลุ่มอายุที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยครับ